Bet 200โดดไหมโดดครับ เอาครับ โดดตานี้แล้วพอเลยนะครับ โดดตานี้แล้วพอเลยนะ บึ้มไหมบึ้มมาครับ โอ้โห รางวัลก้อนโตครับ
Ladies and gentlemen ฟาร์มวัวเซียนดุ
คำเตือนรายการนี้ทำเพื่อความบันเทิงและไม่ได้คาดหวังใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นดูเอาฮาพอนะไอสัตว์ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากพ่อแม่มึงด้วย ส่วนเด็กที่อายุ 20 ปีขึ้นไป ระวังสูญเสียโดยไม่รู้ตัวนะจ๊ะ
ราบสวัสดีด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้อยู่กับ Fortune Mouse นะครับ หนูแห่งโชคลาภนะครับ มาถึงก็มีเงินทุนอยู่แค่ 930 บาทนะครับ เราก็เล่น bet 20 ไปนะครับ ค่อยๆเจาะไปนะครับ ดูครับวันนี้จะได้กำไรมาสูงสุดเท่าไหร่นะครับ โอ้โห มาดอกแรกรางวัลก้อนโตแตกไปแล้วครับ โอ้โห กับเงินรางวัลเท่าไหร่ครับ รางวัลเมกาแล้วครับตอนนี้ 800 แล้วครับ ขึ้นไป 800 สูงสุดตอนนี้ 900 แล้วครับ 1,000 ครับ เป็นรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์แล้วครับ โอ้โห ขึ้นไป 1,000 แล้วครับ 2,000 บาทถ้วนครับ โอ้โห สุดๆครับ เกมนี้บอกได้เลยว่าแตกดีนะครับ วินาทีของเขานี่คือ แตกได้แตกจริง แตกเต็มด้วยนะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าคุ้มคุ้มคุ้ม bet ตอนนี้เปลี่ยนมาที่ 30 บาทแล้วนะครับ กดไปรัวๆครับ โดดไหม ไม่โดดครับ เกมนี้ก็แบบดีครับ บอกเลยว่าดีแตกดีมากนะครับ จากค่าย pg slot ส่งเข้าประกวดนะ โอ้โห ได้มาก็ 18 บาทนะครับ บวกไปอีก 90 บาทครับ โอ้โห ก็ 108 บาทพอดีนะจ๊ะ ไปเรื่อยๆครับ กดรัวๆ โดดไหม โดดแล้วครับ ไปแล้วครับ เจ้าหนูขึ้นวายมาอย่างนี้ บึ้มไหม ไม่บึ้มนะครับ โอ้โห สักทีเถิด ติดวายมาด้วยครับ โอ้โห ดอกนี้ได้ไปเท่าไหร่ครับ 270 บาทนะครับ หมุนซ้ำจนกว่าจะชนะนะจ๊ะ ไปกันต่อ ติดวายมาครับ บึ้มบึ้ม18 บาทครับ เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ ไปครับ ไปเรื่อยๆไม่ติดนะครับ โอ้ได้อั่งเปามา โอ้โห รางวัลก้อนโตบวกมาครับ 600 บาทนะครับ กับ bet 30 บาทนะ ขยับไปดีกว่านะครับ ไปที่ 40 นะครับ ขยับขึ้นทีละ 10 ทีละ 10 นะครับ ถือว่าเอาเรื่อง เอาเรื่อง นี่เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ trick อีกอย่างหนึ่งคือการเจาะ bet นะครับสำหรับผมเองนะครับ ชอบเจาะ bet น้อยไปหามากนะครับ พอเริ่มแตกปุ๊บเราก็จะเจาะไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะแตกนะ โอ้โห บอกเลยว่าสูตรนี้ลองเอาไปใช้ดูครับ แตกจริงยิ่งกว่าบิ๊กซีแย่โอ้โห มาครับ เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ ติดวายมาครับ แต่ถ้าพอมันแข็งกระด้างไปนะครับ เราก็จะเปลี่ยน bet สู้เหมือนกันนะ โอ้โห จังหวะนี้โดดไหม โดดแล้วครับ โอ้โห พอพูดคำว่าแข็งครับ ไม่ยอมครับ ไม่ยอม โดดโซเลยไอ้โซอะไรวะ โชว์เลยนะครับ บึ้ม โอ้โห รางวัลก้อนโตดอกนี้ ติดวายมา2แถวครับ โอ้ย อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับกับ bet 40 บาทนะ โอ้โห เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ โอ้ย เงินรางวัลรวมมาเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่ากัน มาดิ 3,000 4,000 ครับ โอ้โห บวกมาตอนนี้นะครับ ยอดเฉลี่ยรวมเงินมาตอนนี้ 6,000 นะครับยังไม่หยุดครับเจาะ bet ต่อครับ ไปที่50แล้วนะครับ กดไปเรื่อยๆครับ ได้ส้มมา50 บาทนะครับ โดนไหมไม่โดนนะครับ มาครับเจอวิธีเจาะ bet แบบนี้ครับโอ้โหหนูกลัวหมดอะตอนนี้หนูกลัวหมดอะ เตลิดครับเปลี่ยนครับ bet แข็งครับ ใจถึงครับปรับไปที่ bet 100ครับ เจาะไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือเป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับโอ้โหรางวัลก้อนโตแตกมาเลยนะครับปรับ bet ปุ๊บได้มา200ไอ้ 2,000 นะครับแหมพูดผิดๆถูกๆนะจ๊ะโอ้โห บึมบัมบึมบัมไหมบึมบัมไหมบึมบัมมา300โอ้โห bet เริ่มแข็งนะครับหนูไม่ค่อยขยับนะครับ100 600ครับตอนนี้บวกมาอีก100ครับเป็น700นะครับ ถือว่ากำไรนะครับเอามาแค่930 บาทนะครับโอ้โหแต่ตอนนี้โดดเงินไปที่ 4,000 แล้วนะครับแต่เรายังไม่หยุดนะครับเพราะเราจะโชว์ในทริคเล็กๆของผมเองนะครับนั่นก็คือทริคการเจาะ bet ขยับ bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะแตกได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับ การ ได้แล้วพอนะครับควรจะได้แล้วพอนะครับรางวัลก้อนโตแตกมา 2,000 นะครับ แต่เราต้องดูด้วยนะครับว่าเราจะพออยู่แค่ตรงไหนนะครับ อันนี้อยู่กับผมนี่ผมเอาใจเข้าสู้อย่างเดียวนะครับ ทุนน้อยๆครับใช้สอยอย่างประหยัดครับมาครับโอ้โหได้มาอีก 1,000 มาครับบวกไปอีก 1,000 ครับเป็น 6,000 แล้วครับตอนนี้ กำไรร้อนๆ ไปครับ โดดไปเรื่อยๆนะ โดดไปเรื่อยๆไหมไม่โดดนะครับ ยึกยักเก่ง ทรงนี้น่าจะเบ็ดแข็งแล้วครับแตกนอกบ่อยๆนี่เหมือนว่าจะเป็นเบ็ดแข็งแล้วนะครับ ต้องปรับเบ็ดสู้ครับไปที่150ครับ โอ้โหแตกนอกเลยครับปรับเบ็ดปุ๊บแตกนอกเลย สวยๆครับสวยๆ ไป90ตอนนี้ยอดอยู่ที่ 7,000 แล้วครับ กำไรล้วนๆครับแตกมาครับแตกนอกมา90 บาทนะ เยี่ยมๆเลย บึ้มไหม ไปเรื่อยๆกดรัวๆครับเคาะไป เคาะเรื่อยๆครับเคาะเรื่อยๆปั่นทิ้งไปครับ บึ้มมาครับโอ้โหดอกนี้แตกนอกนะครับ ถ้าแตกนอกนี่มันก็จะเริ่มแข็งนะครับโอ้โหแต่ตอนนี้ได้รางวัลมาเมกะนะครับ 6,000 บาทแหมแต่เรายังไม่หยุดนะครับยังไม่หยุด ยังไม่หยุดครับอยากดูจริงๆว่ามันจะสุดจนถึงเบ็ดตรงไหนนะครับแล้วเราก็จะพอนะฮะ นี่คือการขยับ bet สู้นะจ๊ะ บอกเลย trick นี้ใช้ได้นะครับ บอกเลยถึงว่าจะเป็น AI จับก็ตามนะครับ ผมไม่กลัวนะครับ วิธีการเจาะ bet สำหรับ trick เล็ก ๆ ของผมนะครับ เอาไปปรับใช้กันได้นะจ๊ะ บวกมาตอนนี้เป็น 8,000 แล้วครับ 7,000 แล้วครับ โอ้โห bet 200 bet 200โดดไหม โดดครับ เอาครับ โดดตานี้แล้วพอเลยนะครับ โดดตานี้แล้วพอเลยนะ บึ้มไหม บึ้มมาครับ โอ้โห รางวัลก้อนโตครับ ดอกนี้ปั่นเงินไปจนถึงเท่าไหร่ครับ แค่นี้พอนะครับ พอได้แล้วเลิกนะครับ เลิกนะครับกำไรมาเห็นเห็นเลยนะครับ ตอนนี้ผมกำไรมาประมาณ ตอนนี้12,000บวกอีก8,000โอ้โห ก็18,000ครับ18,000ครับ18,000 19,000ครับ โอ้โห สุดยอดครับ ส่วนวันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ